ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 กันนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับและการบริหารพัสดุของรัฐเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับหลักการใน4ข้อนี้จะต้องสอดคล้องในเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในมาตราที่ 8 การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐนะครับและก็จะต้องสอดคล้องกับหลักการดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 ก็คือความคุ้มค่า โดยพัสดุที่จะซื้อจ้างต้องมีคุณภาพหรือมีลักษณะที่ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานของหน่วยงานของรัฐ มีราคาที่เหมาะสมและมีแผนการบริหารพัสดุที่เหมาะสมและชัดเจน วงเล็บ 2 โปร่งใส โดยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุเนี่ยต้องกระทำโดยเปิดเผยเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม มีการปฏิบัติต่อผู้ประกอบการทุกรายโดยเท่าเทียมกัน มีระยะเวลาที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการยื่นข้อเสนอ มีหลักฐานการดำเนินงานชัดเจนและมีการเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในทุกขั้นตอนนะครับ เราย้อนมาในข้อที่ 1 กันก่อนนะครับในข้อที่1เนี่ยก็คือความคุ้มค่าเนี่ยนะครับพัสดุที่จะซื้อเนี่ยนะครับ ในหลักการในข้อที่ 1 ก็คือคำนึงถึงคุณภาพนะครับลักษณะที่จะต้อง ตรงกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับราคาเหมาะสมในที่นี้ก็คือไม่สูงจนเกินไปนะครับแล้วก็จะต้องมีแผนในเรื่องของการบริหารพัสดุนะครับที่จะซื้อจัดจ้างอย่างเหมาะสมส่วนในข้อที่ 2 ในเรื่องของความโปร่งใสนะครับก็หมายความว่า จะต้องกระทำโดยเปิดเผยนะครับเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันนะครับโดยผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับในการที่จะยื่นข้อเสนอหรือมีการแข่งขันกันนะครับแล้วก็จะต้องมีระยะเวลาเพียงพอที่จะให้เขาได้ยื่นข้อเสนอนะครับโดย ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจะต้องมีการเปิดเผยทุกขั้นตอนนะครับ ต่อมาในหลักการข้อที่3เนี่ยก็คือ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยจะต้องมีการวางแผนการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุล่วงหน้าเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องมีกำหนดเวลาที่เหมาะสมโดยมีการประเมินและเปิดเผยผลสัมฤทธิ์ของการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะต้อง ได้ทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับมีการวางแผน ไว้ล่วงหน้าในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ในข้อที่4เนี่ย หลักการข้อที่ 4 ก็คือสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ โดยมีการเก็บข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุอย่างเป็นระบบเพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างพ.ศ. 2560 เนี่ยนะครับ จะต้องสอดคล้องกับหลักการใน 4 ข้อนี้นะครับ